อธิบดีกรมสุขภาพจิตระบุว่าประชาชนโทรปรึกษาสายด่วน 1323 กว่า 10,000 ครั้งนะคะโดยพบว่ามีความเครียดวิตกกังวลต่อสถานการณ์บ้านเมืองมากที่สุดค่ะ นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่าจากรายงานการให้บริการปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตทางโทรศัพท์สายด่วน 1323 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมามีการให้บริการปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตจำนวน 12,104 ครั้งผู้รับบริการเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุ 21-40 ปีปัญหาสุขภาพจิตที่ขอรับบริการมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. ความเครียดวิตกกังวลต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่ชุมนุมยืดเยื้อวันเกิดเหตุรุนแรงร้อยละ 28.83 ตามมาด้วยโรคทางจิตเวชร้อยละ 23.65 ปัญหาครอบครัวร้อยละ 7.46 ปัญหาเรื่องเพศร้อยละ 7.31 และปัญหาพฤติกรรมร้อยละ 4.78 ทั้งนี้กรมสุขภาพจิตแนะกลุ่มคนที่มีความเครียดวิตกกังวลใช้วิธีผ่อนคลายโดยให้ดำเนินชีวิตตามปกติไม่ติดตามข่าวสารต่อเนื่องเป็นเวลานานระมัดระวังการรับหรือส่งข้อมูลข่าวสารที่จะสร้างความเครียดโดยเฉพาะการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียควรเปลี่ยนเป็นพูดคุยเพื่อระบายความอึดอัดออกไปและที่สำคัญควรรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีของทุกคนในสังคมให้คงอยู่อย่าให้เรื่องการเมืองเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไป